ปีใหม่มีทริปต้องออกเดินทางไกลกันใช่ไหมคะ มาตรวจเช็ครถกันง่ายๆ ผู้หญิงทำได้ตามกล้วยมาเลยค่ะ อย่างแรกวัดลมยางสำหรับรถเก๋งควรอยู่ที่ 30-33 psi ค่ะ อย่าลืมดูดอกยางว่าใกล้หมดอายุหรือยัง เช็คอายุแบตเตอรี่และตรวจสอบน้ำในหม้อน้ำ ตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ก็สำคัญนะคะ อย่าลืม ดูปริมาณน้ำมันเบรกว่ายังอยู่ในระดับปกติหรือเปล่า น้ำฉีดกระจกก็อย่าลืมเติมให้เต็มนะคะเผื่อขับไปแล้วกระจกเลอะอันตราย ตรวจเช็คไฟสัญญาณต่างๆ และไฟเลี้ยวรอบคัน ไฟหน้าไฟเบรกไฟสูงไฟต่ำไฟถอยอย่าลืมเช็คให้ครบนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆยางอะไหล่แม่แรงอย่าลืมเช็คให้ครบนะคะเพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะสำคัญมากทะเบียนรถประกันพรบถ้าขาดหรือใกล้หมดอายุอย่าลืมต่อก่อนออกเดินทางนะคะเพราะว่าค่าปรับมันแพงมาก แค่นี้เองก็พร้อมออกเดินทางแล้วผู้หญิงดูแลรถง่ายๆอย่าลืมติดตามกล้วยด้วยนะคะ